ไปต่อกันที่บุรีรัมย์เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมค่ะคุณผู้ชมคะ จุดนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนจังหวะที่เขาจะต้องเคลื่อนย้ายคนเจ็บต้องระมัดระวังเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยคนหนึ่งคนในนั้นเนี่ยหนักเลยเพราะว่ามีอาการที่ขาเนี่ยอาจจะจะพลิกขาจะหักได้นะคะระหว่างที่เขารอช่วยเหลือมันร้อนช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลยค่ะคุณตำรวจเห็นท่าไม่ดีโอ้โหร้อนแบบนี้จะต้องช่วยคนเจ็บก่อนแล้วกันนะจะเอาเข้าที่ร่มก็ไม่ได้งั้นอย่างนี้ถอดเครื่องแบบตัวเอง เป็นกำบังบังแดดให้คนเจ็บเอาไว้ก่อนค่ะนี่แล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันเนี่ยค่ะกางแบบนี้ลักษณะเหมือนกับเป็นร่มเงาอ่ะแล้วคนเจ็บก็นอนอยู่ที่พื้นนะคะระหว่างที่กำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ อุบัติเหตุบนท้องถนนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่แล้วชาวเน็ตเนี่ยก็ชื่นชมคุณตำรวจนายนี้ด้วยนะคะ พันตำรวจเอกอนันต์ทองบันเทิงผู้กำกับสภ.หนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ไปช่วย เหตุการณ์ที่มีคนประสบเหตุบนท้องถนนแล้วตอนนั้นเนี่ยอากาศร้อนจัดมากค่ะ มีผู้ใช้รถใช้ถนนเขาได้รับแจ้งบอกว่ารถกระบะไปชนคนและมีคนเจ็บหลายรายหนักที่สุดคือคุณลุงอายุประมาณหกสิบปีขาทั้งสองข้างเนี่ยผิดรูปตอนนั้นเขาได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะแต่ไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายคนเจ็บได้ทันทีมันจะต้องระมัดระวังมากฉะนั้นระหว่างที่รออุปกรณ์รอรถกู้ภัยอะไรมาก็ตามเนี่ยจะปล่อยให้คนเจ็บนอนร้อนๆตากแดดแบบนี้ท่ามกลางสภาพอากาศ สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นลมเป็นแล้งนะคะ พลเมืองดีเอ่ยก็พยายามจะเอาผ้าเย็นเอาน้ำอะไรมาลูบตัวก่อนเดี๋ยวจะเป็นลมทีนี้ยังไงดีหากำบังแดดแถวนั้นมันไม่มีเลยอะค่ะตำรวจนายนี้ก็เลยถอดเครื่องแบบตัวเองเนี่ยค่ะมาบังแดดให้อ่าชาวบ้านก็ช่วยจับอีกด้านนึงนะคะระหว่างนี้เนี่ยกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลพันแข้งพันขาไปนะคะ ภาพนี้พอออกไปปุ๊บชาวเน็ตชื่นชมเลยค่ะบอกโหชื่นชมตำรวจนายนี้มากเลยนะที่เสียสละเครื่องแบบตนเองเป็นกำบังแบบนี้เดี๋ยวฟังหน่อยแล้วกันนะคะความรู้สึกของท่านพันตำรวจเอกอนันต์
ผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุการกระแทกนะก็ไม่ไม่อยากจะเคลื่อนมากเมื่อเอาตัวมาได้แล้วก็ นำคนเจ็บวางพักเลยซึ่งซึ่งผมก็ เห็นแล้วว่า มันเป็นจุดที่แสงแดดมันส่องเข้าตาของคุณลุงเขานะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับมันก็มองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ น้องอีกคนเนี่ยเขามีเสือมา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 บังแดดให้แล้วแต่ผมก็เลยว่าเออไม่มีอะไรละไอ้ที่มันใหญ่ๆกว้างๆหน่อยก็เครื่องแบบนะครับก็เลย นึกได้ตอนนั้นก็เลยถอดออกก่อนแล้วก็พอดีได้กับ พลเมืองดีนะครับเขาได้ช่วยกันจับเป็นที่บังแดดให้คุณตาเขา ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับมันก็มองอะไร
นี่เห็นไหมเรื่องดีๆในบ้านเราน้ำใจในบ้านเราก็ยังมีอยู่นะคะ ชื่นชมด้วยนะคะทั้งพลเมืองดีนะคะแล้วก็นายตำรวจท่านนี้ด้วยนะคะ